เอามามามาสวัสดีก็ได้ถามว่าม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 าสวัสดีก็ได้ ไม่หมดข้าหมอรับมาท่านใจอยู่เนาะ ข้าหมอรับมาท่านใจเอาใจเราจะน้อยนะ ลูกอะ ลุงเนี่ย ในชีวิตลุงเนี่ย ลุงชม คนที่ต่อสู้ชีวิต เมื่อวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด พี่น้องไปเบิ่งเด้อ งานลำไปมาดงานของดีลำไปมาด จัดงานใหญ่ ลุงสิประกวด ช้างเผือก นักร้องเสียงดีแต่เป็นเยาวชน ผู้ใดมีลูกผู้ใดมีลูกเสียงดีๆ เราจะจัดประกวดอ่ามานี่มานี่เจ้าของผู้จ่ายเงินเนี่ย อ่า อ่า ลุงจะจัดประกวด หมอลำดีๆเอ่อคนเสียงดีๆ ลุงว่าสิส่งเสริม มานี่ถ้ามันเสียงดีดีนี่ ลุงจะไปฝากตัวนี่มันสิได้บ่เนี่ย อ่า อ่าฟังนะวันนี้เนี่ย เมื่อวันที่ยี่สิบหก เราจะระดม เยาวชนที่เสียงดีที่สุด แล้วลุงก็ประกาศแล้วว่าจะส่งเสริมเขา เขาไม่ได้เอายางสับปะเลอหรอก แต่ว่ากูสิส่งเสริมแบบบักสับปะเลอนั่นละให้มันดัง ให้นักร้องรับไปมาดไปอยู่เสียงวิหคเสียงดีก็แต่แบบอีกนั่งหนึ่งกัน ผมเบิ่งเขาอยู่ได้คณะหนึ่งบ่เอ่ยหรอกเพราะว่าเขาบ่ได้มาเรียนบ้านเขา เราเราดังอยู่อ่าผู้หญิงเราก็ หน้าตาเราก็สนุกเราดังอยู่ แต่ว่าถ้าลำไปมาดเราที่เราซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยที่ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยถ้าลำไปมาดเรา เราหานักร้องดีๆอย่างน้อย เสียง อะลำหมอลำเสียงวิหค ที่ต้อนรับเราพี่น้องเอ้ยดีวะดีวะ เออเอาละนะครับขอบคุณ ขอบคุณพวกเรานะครับแล้วก็ ในนามของ ประชาชน ในนามของนักการเมือง ในนามของนักการเมือง เรา
ดูจากกล้องผมบันทึก
เรา
มันจะชัดมากนะครับ
สัญญาว่า ผมกับสสศักดิ์ และทีมงาน รักศรัทธา คุณแม่บ้านผมเขาก็ไปเป็นนายกอยู่ที่เทศบาล ก็ไปเปลี่ยนแปลงตลาดเดี๋ยวนี้เจ๊กน้อมเล่า เพราะว่าผม ส่งเจ๊กโคกไปปราบเจ๊กอีหลีอันนี้เจ๊กโคกไปปราบเจ๊กอีหลีอยู่เลยนะครับ ก็หวังว่าจากวันนี้ไป พี่น้องคนใดที่ยังหลงผิดอยู่ หลงผิดคือเวลาเลือกตั้งที่ร้อยแปดพันประการก็คือเห็นผู้อยู่ใกล้ อันหมอลำบ่เคยเบิ่งนี่เสียงดีดีขนาดนี้เอาจูสูเบิ่งอยู่ใส่สนอง อันเขาว่าว่าซั่น อันเขาว่าอย่าไปเสียหัวมัน อันนี้คอยเบิ่งคอยเบิ่งเพิ่นสิลำมาให้ให้เบิ่งถ้ามันดีเพิ่นก็เฮาก็ต้องยองเพิ่นนะครับดังนั้นโอกาสนี้ หวังว่า ค่ำคืนวันนี้จะเป็นค่ำคืนของความสุขของพี่น้อง โดย
แต่ผมก็บันทึกคลิปด้วยนะครับ
เสียงวิหค จะเป็นผู้ให้ความสุขกับพี่น้องของเราทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ
เพราะว่าคลิปภาพมันจะออกมาดี
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณมากนะครับนี่คือพระท่านโสพลสารัมนะครับพร้อมด้วยท่านสสศักดิ์สารัมท่าน อริยพรสารัมนะครับและก็ทีมงานรักศรัทธานะครับเราจะเดินไปด้วยกันบน ความมั่นคงและความเจริญนะครับของลำปลายมาศเรานะครับ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด นะครับงานมหกรรมของดีลำปลายมาศนะครับจัดกันสามวันนะครับทั้งวันแรกสุขภาพดีนะครับการศึกษาดีประเพณีดีนะครับ
โบเลโรโบเลโร ดีไหมเนี่ย
ก็อย่าลืมนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับจะได้ อย่าลืมไปชมงาน ของดีลำปลายมาศกันนะครับ ปรบมือขอบพระคุณพระท่านโสพลสารามและท่านสสศักดิ์สารามอีกรอบหนึ่งครับ
กราบขอบพระคุณ แฟนที่เอื้อเฟื้อเกื้อหนุน อีกทั้งช่วยเหลือและเจือจุน สอดสอคอนเสิร์ตที่ชื่อโสพล สกุลสารัม นามนี้อยู่ในใจทุกคนขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่อุ้มชูโสพลเรื่อยมา ขอฝากใจ ให้แฟนๆมีเมตตา ฝากชื่อโสพลไว้ด้วยเถิดนะ ผมลืมครับ
ครับ ดูด้วยดูได้ครับแต่ต้องแชร์ด้วย
มันลืมครับผมไม่ได้ลองยี่สิบปีแล้ว อยากจะรักศรัทธาทุกคน จะมีหรือจนโสพลจะช่วยเต็มที่ มอบทั้งแรงกาย แรงใจถวายชีวิต ให้กับเพื่อนพ้อ น้องพี่ ที่มีแรงรักศรัทธา ขอเสียงนะครับ ปรบมือต้อนรับแห่ง ช่วยเป็นที่หัวใจแข็งแก่ความแฟนขอความเมตตา โสพลคนงามคนใจทีมรักศรัทธา รักษา ขอบคุณแฟนแฟน สอสอเป็นคนท่านเถ่าเป็นคนล่องเถ่าแล้วครับ ผมขอสัญญา จะรักศรัทธาทุกคน จะมีหรือจนโอ้ คนจะช่วยเต็มที่ มอบทั้งแรงกาย แรงใจถวายฟรี ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่มีแรงรักศรัทธา ขอเสียงนะครับ ปรบมือต้อนรับแฟน ช่วยคนที่หัวใจแห้งเดือดร้อนจะแฟนขอความเมตตา โสพลคนเดิม คนใจทีมรักศรัทธา ผู้ล้ำค่าวันนี้กลับมา ขอบคุณ แฟนแฟน
เอาตัวๆให้เพื่อนด้วยครับอันนี้คือสงรักศรัทธานะครับ
ครับ เอาไป ดนตรีก็ใหม่ครับมีก็สดนักร้องก็สดเลยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับและช่วงต่อจากนี้ไปนะครับก็ขอสูงจูงมือสู่เกียรติของท่านพบและสัมผัสกับบรรยากาศหน้าเวทีของทีมงานหมอลำเสียงวิหก นกพงศกร